ท็อปธนาชัยส่งบทบาปได้แก่ผู้ทำ กรรมได้แก่ผู้สร้าง ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ รับบทตัวโกงเสี่ยเดชวินัย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง อ๊อฟเทรนด์วันนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ วันนี้ครับจะมาอัปเดตนะครับท็อปธนาชัย ก็ท็อปธนาชัยเนี่ยก็ทำเอาวงการหมอลำเนี่ยสั่นสะเทือนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ กับพระเอกดาวร้ายเสียงสะกิดใจท็อปธนาชัย ที่ลงจากระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ย้ายมาสังกัดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับ แบบไม่ธรรมดาครับ เพราะมานั่งแท่นนะครับเป็นผู้นำทีมงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์เลย แต่ถึงอย่างนั้นนะครับท็อปธนาชัยถึงตัวจะไม่อยู่กับระเบียบวาทศิลป์แล้วเนี่ย แต่ได้นำผลงานมาฝากแฟนๆ FC ชาวระเบียบวาทศิลป์ครับ เพราะฤดูกาลนี้ครับ ต้องติดตามกันแล้ว กับลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นครับ บาปได้แก่ผู้ทำกรรมได้แก่ผู้สร้าง หากชื่อผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะผมเนี่ยใช้ซูมดูเอานะครับ <laughs> บทประพันธ์นะครับ โดยท็อปธนาชัย อันนี้ confirm แน่นอนครับ ทั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่าทางเพจของระเบียบวาทศิลป์เนี่ยได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ครับลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น ขอบคุณดาวร้ายมาส่งถึงที่ ตัวไม่อยู่ แต่สร้างผลงานให้สืบสานแฮชแท็กครับ 61 ปีระเบียบวาทศิลป์ แต่ที่ไม่ธรรมดาครับ และที่คาดไม่ถึงก็คือน้องต้าวหยองยุคลเดชนะครับ หรือต้าวหยองของเรานี่เองนะครับฤดูกาลใหม่รับบทตัวโกงครับ หรือว่าน้องต้าวหยองเนี่ยจะมาเป็นพระเอกดาวร้ายคนต่อไปของระเบียบวาทศิลป์ต่อจากคุณท็อปธนาชัยครับ ยังไงต้องติดตามกันแล้วครับ เพราะว่าน้องต้าวหยองได้โพสต์ไว้แบบนี้ครับ รับบทเรียบร้อยแล้ว รอชมได้เลย เสี่ยเดชวินัย ชายโกงทำเอาคอมเมนต์สนั่นโซเชียลเลยครับ ทั้งนี้เนี่ยต้าวหยองนะครับ ก็ได้มาคอมเมนต์ต่อจากโพสต์ตัวเองแบบนี้ครับ เจ้าชู้บอกเป็นก็ต้องหัดแล้วบัดนี้ และถ้าพ่อสอนบทนี้ให้สิบ่ไหลใส่กันติครับ ทั้งนี้นะครับทำเอา FC แฟนๆของน้องต้าวหยองเนี่ยมาคอมเมนต์แซวกันสนั่นเลยครับ อย่างเช่นนะครับ ต้าวหยองแม่ว่ามันอยู่ในสายเลือดบ่ต้องหัดดอกลูก ขยันฝึกเอาลูกชาย รุ่นนี้คิดว่าบ่ต้องหัดแล้ว ชายโกงสู้ๆ แต่ที่ผมชอบที่สุดครับคือทีมเสี่ยนะคะ เม้นกันกระหน่ำเลยครับ ยังไง FC แฟนคลับของน้องต้าวหยองยุคลเดช ต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์รอกรี๊ดกันได้เลยครับสำหรับฤดูกาลใหม่ ถึงหน้าตาเหมือนพระเอก แต่ได้รับบทตัวโกง รอชมได้เลยครับแฮชแท็กเสี่ยเดชวินัย ยังไงผมว่าน้องต้าวหยองเนี่ยคงเป็นตัวโกงที่น่ารักมากๆเลยครับสำหรับเสี่ยเต้าหากชอบคลิปนี้นะครับ หรือคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ